ห้า สี่ สามเอ้ยมัน intro ช่องอื่นดีกว่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่กับช่อง Esc เก้าเก้าเจ็ด นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาทำการแกล้งคนนะครับผมในประเทศซูก้าซิตี้นะครับผมคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับส่วนใครที่กดอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องกดซ้ำนะครับผมกดทีเดียวพอแล้วนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปแกล้งคนกันดีกว่าครับผมไป รักทุกคนมากๆเลยผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ามันผิดกฎร้ายแรงมากของประเทศนะครับผมแต่ว่าผมนะครับได้รับอนุญาตจาก Developer หลังบ้านเรียบร้อยนะครับผมและตำรวจนะครับก็ไม่รู้นะว่าผมอ่ะจะแกล้งนะครับผมคือไม่ได้บอกใครเลยคุณผู้ชมผมบอกแค่ Developer นะครับก็คือคนทำเซิร์ฟคนเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมเนี่ยขับรถหนีตำรวจเนี่ยลงน้ำใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดตำรวจเนี่ยมันตามผมไม่ได้เนี่ยมันจะร้องยังไงนะครับผมไปดูกันไปไปดูกันเลย
Fifteen minutes later.
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้รถจากนายกเรียบร้อยนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับนายกการันตีว่าแข่งกับตำรวจได้นะครับและก็ไม่โกงจนเกินไปนะครับเรียกได้ว่า balance กันนะครับผมก็คือไม่มีใครเหนือกว่าใครเลยนะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยฮะเราจะมาแกล้งตำรวจกันนะครับผมอันดับแรกนะครับเราจะต้องทำการล่อตำรวจให้มาหาเราก่อนนะครับผมโดยการ ขโมยปูนให้มันขึ้นจุดของเขาก่อนนะฮะผม คุณผู้ชมผมตื่นเต้นว่ะไอ้เฮียแล้วแบบผมต้องแบบนึกออกไหม อืมมันแน่มันมันเดี๋ยวแกล้งตำรวจดีกว่าเว้ย คุณผู้ชมผมว่าจุดตรงนี้คือแม่งแบบเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาขโมยปูนที่นี่เว้ยคุณผู้ชมซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นโจรอ่ะแม่งต้องมาที่นี่เว้ยนี่เพราะนี่มันคือแลนด์มาร์คเว้ย คือเราจะทำการขโมยปูนนะครับเพื่อเรียกตำรวจนะ
Fuck.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้วเหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Fuck.
ผมได้ยินเสียงหวอคุณผู้ชมผมได้ยินเสียงหวอว่ะ ผมไปก่อนผมไปก่อนตอนนี้นะครับเราอยู่เซิร์ฟซูก้าซิตี้นะครับผมไอ้เหี้ยผมหลอนว่ะ ผมแม่งไม่ใช่รถตำรวจว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกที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 ขอให้ได้ขอให้ได้ ขอให้ได้ เดี๋ยวผมใจนี่เว้ยคือผมมาจะล่อตำรวจให้แม่งมาเว้ย ผมมามืออาชีพผมบอกเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยไม่ไม่ติดเลยว่ะ คือผมมาเคยขโมยปูนแต่แบบที่เป็นแบบ Among Us อะคุณผู้ชมนึกออกปะ แล้วผมมาเจอแบบนี้ผมไอ้นี่เว้ยผมเฟลเว้ยดูดิ ไม่ติดสักอันนึงเลยว่ะ เออ เข้ามาขโมยปูนเถื่อน กูอย่างชอบเลยคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยแม่งด่าเว้ยนะเว้ย ไอ้สัตว์ไปละไปละกูไปละกูไปละคุณผู้ชม ผมได้ยินเสียงหวอเว้ย ผมว่าขึ้นขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนจะมาทางไหน มามึงขึ้นมาทางไหนถ้ามันมาทางซ้ายผมออกขวาถ้ามาทางขวาผมออกซ้ายเออผมแม่งโคตร ไอ คิว สามร้อยคุณผู้ชม ไม่ทางไหนวะ
Hello, motherfucker.
ไอ้ที่ทางซ้ายไอ้เหี้ย ไปเหี้ยแม่งไล่พี่เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องเปิดฟังเขาเว้ยว่าเขาจะพูดว่าอะไรบ้าง อุ้ย
สวัสดีครับอยู่ด้วย
หยุดกูหยุดก็โง่ดิกูไม่หยุดแล้วคนหนึ่งใครหยุดก็หยุดเถอะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นไอ้นี่เลยครับรถตำรวจไอ้เนี่ยที่แบบ เป็นคลาสแบบว่ารถไอ้คลาส S อะใช่ไหม แต่ว่าคันหลังนี่หน้าตามมาไม่ทันนะ เฮ้ยประกาศเคอร์ฟิวด้วย Taser ว่ะ ใช่ใช่คันนี้คือ class S คุณผู้ชม ผมมารอดรอดไปหนึ่งกระทงคุณผู้ชมคือแม่งรอดแล้วเว้ยเฮียแล้วแบบไอ้เฮียรอดรอดรอดโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับรอบสองครับผมเดี๋ยวผมอ่ะจะให้นายกนะครับผมเขาซ่อมรถให้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันต่อครับผมตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า ไอ้เหี้ยปั่นตำรวจนะโคตรมันเลยคุณผู้ชมเออ เหี้ยปั่นตำรวจโคตรมันอะ
Three thousand years later.
คือตอนแรกอะผมมาคิดว่าผมมาไม่รอดแล้วเพราะว่ารู้ป่ะเพราะว่ามันมีรถคันหนึ่งที่แบบมันเป็นแบบ class S class S ก็คือแบบว่าคลาสแบบรถแม่งรถสปอร์ตอย่างแรงเลยเดี๋ยวผมมันจะต้อง ล่อตำรวจมาต่อคุณผู้ชม ก็คือการนั่นคือการขโมยปูนเองน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับผมในการล่อตำรวจนะเพราะผมจะขโมยในที่ที่แม่งอันตรายที่สุดคือสอนอเออเดี๋ยวดูกัน คุณผู้ชมทรงผมแม่งผมเหมือนกันเป๊ะเลยไหมฮะ ทรงผมในใน roleplay กับในเนี่ยเหมือนกันเลยไหม กับทรงผม ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ขโมยเลยไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วผมว่าผมต้องเหินออกว่ะคุณผู้ชม แม่งหูยมันผ่านหน้าสอนอไปคันหนึ่งละผมเห็นละเมื่อกี้นี้คันหนึ่ง อุ้ย เสียงอะไรอะ เสียงมันฮอ
<laughs> บ้าไปแล้ว
อุ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยฮอฮอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมผมมุดผมมุดผมต้องมุดว่ะรอบเนี้ย ต้องมุดผมต้องมุด เมื่อกี้ผมเห็นฮอปะ เฮ้ยมอ อุ้ยเหี้ยมีมอไซค์มาด้วยไอ้เหี้ยไอ้กูผมผมผมไม่ได้ยินเขาพูดว่ะ ที่ผมเห็นฮอปะ จะออกไฮเวย์เลยเว้ยคุณผู้ชม ผมไม่รู้นะว่าตำรวจที่เนี่ยเขาบัมได้หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะบัมผมนะ ตามมาแล้ววะ ตำรวจคันเดียวเอง ก็ฮออยู่ไหนฮอหายไปแล้วมั้งผมผมว่าผมสลัดฮอหลุดแล้วนะ แต่เมื่อกี้มันเหมือนไม่ใช่ฮอตำรวจวะผมไม่แน่ใจว่ะผมไม่กล้า confirm ว่ะ แต่ก็เขาเรียกว่าระวังไว้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชม กันพลาดกันพลาด ไม่เห็น ผมรอด ผมรอดปะ ผมรอด ไอ้เหี้ยหอ ไอ้เหี้ยหอไอ้เหี้ยหอจริงๆคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็รอดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าประเด็นเลยคือแม่งประกาศวันเต้นใส่หัวผมเว้ยซึ่งผมคิดอยู่ว่าผมอาจจะต้องไปแอบที่อื่นก่อนแน่เลยเพื่อที่ว่า ให้ ชื่อบนหัวหายไปก่อน แม่งเอ้ยโดนประกาศขึ้นหัวว่ะ แอบไหนดีวะกู ผมว่าแอบข้างหลังอะน่าน่าน่าจะพ้นเนี่ยแถวๆเนี้ยไม่ค่อยมีใครพวกที่ชิงช้าสวรรค์เนี้ยตำรวจมันก็ไม่ค่อยมากันนะ
เนี่ยแถวๆเนี้ยไม่ค่อยมีใครพวกที่ชิงช้าสวรรค์เนี้ย ตำรวจมันก็ไม่ค่อยมากันนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยอู้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยผมตกใจเฮ้ยคุณผู้ชม ไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อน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  เฮ้ยหอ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  หอ หอมาหอมาหอมา โอ้ไม่เกาะไม่ปล่อยเลยว่ะเฮียผมตกใจเมื่อกี้มันชนตูดผม เดี๋ยวก่อนนะ เฮียกูไม่อยู่แล้วเฮีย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  ผมว่าผมมาจะ drift กับตำรวจเล่นเว้ยผมใช้ตำรวจแม่งตามผมมา ผมจะ drift ให้แม่งดูไอ้แม่งเอ๋อเลยคอยดู แต่แต่แต่ถ้าสมมติเราไม่รอดจริงเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยลงลงน้ำเดี๋ยวค่อยลงน้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยตำรวจมอไซค์ มาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงจากหนังอินเดียป่ะ มามึงมามึงมามึงมาพวกมึงมา มึงจากหนังอินเดียป่ะ มึงมามึงรู้จักหนังอินเดียป่ะ มึงเข้ามา มึงรู้จักหนังอินเดียป่ะ ไอ้เหี้ยตำรวจน้อง ไอ้เหี้ยแค่น้องๆคุณผู้ชม กูโชว์สเต็ปหนังอินเดียให้ดู อุ้ยเหี้ย taser ไอ้เหี้ยผมว่านะนายกอะแม่งขำไอ้เหี้ยแม่งขำแบบว่าไอ้เหี้ยลั่นนะใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ยผมว่านายกแม่งขำมาดูดิ แล้วแม่งเห็นนะแม่งขำ ไอ้เหี้ยแกล้งตำรวจประเทศนี้ คุณผู้ชมครับผมอยู่ประเทศซูกาซิตี้นะคุณผู้ชมมาแกล้งตำรวจด้วยกันนะครับโคตรมันเลยคุณผู้ชม อะไรอะไรอะไรกลัวแล้วพระเอกหนังอินเดียจะจับกัวยาก อะไรเอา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 ดิเอาดิกูออกรูเดิม มึงตามกูมาดิ อุ้ยเหี้ยไม่ฉลาดอุ้ย ไอ้เหี้ยพระเอกหนังอินเดีย ไอ้เหี้ย เอ้ยเอาดิเอาดิเอาเอาดิเอาดิไม่มึงก็กลัวเวียนหัวกันไปข้างหนึ่งเอาเอา คอหายไปไหนวะ เออยังไม่จอดรอตรงนี้ อุ้ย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 คุณผู้ชม ไม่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 ได้แล้ว ไม่ปล่อยเลยคุณผู้ชม ไม่ปล่อยเลยไม่ปล่อยเลยอย่างนี้ต้องใช้บั๊กครับ คุณผู้ชมครับบั๊กนี้นะครับเราขออนุญาตนายกเรียบร้อยแล้วนะครับผมหวังว่าผมผมคงไม่มีใครดราม่าใส่เรานะ เออไปไปแกล้งมวยเชียร์คือว่าดิกูลงทะเลอ่ะมึงตามกูมาดิ มึงตามกูมาดิกูลงทะเล กูจะเอาลงทะเลไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยลงทะเลไม่ได้เว้ยลงทะเลไม่ได้เว้ย เอาลงทะเลไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยลงทะเลไม่ได้ เอ้ยแต่คอมีหัวแล้ววะ ไอ้เหี้ยมันทำไงวะมันทำไงวะ ลงทะเลไม่ได้เว้ย คุณผู้ชมดูใน minimap สีฟ้าเห็นไหมฮะ ที่เราอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมน่าแต่ตัวผมน่าจะบังอยู่นะ มัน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 เป็นทะเลนะฮะแต่ว่าซึ่งซึ่งพวกมันลงมาไม่ได้ โอ้เดี๋ยวผมกลัวผมขึ้นบนผมปวดมาเลย ไอ้ตำรวจเต็มเลยเหี้ย ไอ้ตำรวจ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
มึงลงมามึงลงทะเลมา ตำรวจลงทะเลมา
ทำได้ไงอะ
ไอ้ยังไม่ขับได้ไงไอ้ตำรวจไม่งอคุณผู้ชม
ทำได้ไง
ไอ้เนี่ยน้ำตาผมไหลเลยเว้ยเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นบกก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เหี้ยฮอบนหัวผมเอ้าฮอระเบิด ไอ้เหี้ยผมแกล้งตำรวจที่นี่โคตรมันเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ เอาฮอไม่ลอยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวขึ้นบกดีกว่าครับผมตรงนู้นเราลงนู้นใช่ไหมเรามาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งซึ่ง ไอ้เหี้ยโคตรหาเลย ตำรวจแม่งตำรวจแม่งไอ้เหี้ยแม่งเข้ากันหมดแล้ว ไอ้เหี้ยผมน้ำตาไหลเลยเว้ยคุณผู้ชมแล้วแบบว่า ตำรวจแม่งเอ๋อเว้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้
โอ้น้องพี่น้องพี่
อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้านายก
ตำรวจมันร้องเต็มทีซีเลย
เออเออเออมันว่าไงมันมัน
มันมีมีคนขับมีคนขับรถก็แบบหายหายไปจากสายน้ำเลยอ่ะ
เออ เออมันบอกมันบอกว่าไงบ้าง
แบบโหยเหี้ยหายแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
เออใช่เหรอไอ้เหี้ยแล้วผมแบบว่าแล้วผมแบบพอพอพอผมขับลงน้ำปุ๊บพวกพวกแม่งก็ขับตามผมเว้ยแล้ว
เออ เออใช่เหรอ
แล้วแล้วผมแล้วผมก็วนไปรอบนึงใช่ป่ะผมมาวนขึ้นไปเว้ยแล้วแล้วผมก็ขำแบบ <laughs> แล้วพวกแม่งก็ขำใส่ผมด้วยไอ้เหี้ยแม่งโคตร
อ๋อ เฮ้ยตำ
แม่งโคตรพีคเลยสัตว์
ตำรวจแบบร้องเลยโอ้อะไรวะเนี่ย
เออ เออเออเฮ้ยนายกไม่ต้องไปบอกมันนะโอเคป่ะว่าเราคุยกันแล้วคืออย่าไปเฉลยมันให้แม่งงงกันต่อไป
อ่ะ โอเค งงต่อไป
ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยแล้วผมแบบไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้สัตว์ผมน้ำตาไหลตอนนี้จริงๆผมว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยผมไหลจริงเนี่ยผมให้ดูกล้องคุณผู้ชม
โอ้ ตำตำรวจร้องร้องเต็มเลยตอนเนี้ย
ผมให้ดูกล้องน้ำตาผมไหลจริงไอ้เหี้ยแม่งฮาจริงไอ้สัตว์ ผมไม่อยากชอบเลยเออ
แบบ ผมเห็นซากตำรวจโอ้โหพัง
เออเออเออ
นู่นนี่นั่นเลย
มันบอกว่าไงบ้างครับมันเข้าไปในดีซีกันเหรอหรือว่าไงฮะนายก
ใช่ใช่ใช่มันเข้ามาแจ้งผมว่าเฮ้ยมันหายไปหายไปอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เลยคุณ
เออ เออ
เลย
โอเค นายกฝากประเทศหน่อยครับผมฝากประเทศหน่อย
นะครับผมก็ประเทศ Sugar City นะครับประเทศแนวแบบ
อ่ะ แล้วมึงจะเดินไปเดินมาทำไมวะนายกอยู่เฉยไม่เป็นเหรอวะ เออเออฝากประเทศหน่อยฝากประเทศหน่อย
เออโอเคโอเค โอเคครับ
อ่ะ
ประเทศ Sugar City นะครับประเทศแนวซีเรียส roleplay แปดสิบเปอร์เซ็นต์ community ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
มาสังสรรค์กันได้ครับผม
แล้ว
รับหน่วยงานเพิ่มเติมด้วยครับครับผม
แล้วถ้าอยากมันอยากสนุกแบบนี้คืออันนี้คุณผู้ชมผมบอกก่อนนะว่า อันนี้มันเป็นบั๊กนะครับผมซึ่ง มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นบั๊กที่ผิดกฎร้ายแรงของประเทศถูกต้องไหมฮะนายก
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ทำแบบนี้ซึ่งโดนใบแดงได้เลยถูกไหมครับโดยที่
ใช่ครับต้องโดนใบแดงเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใบเหลืองถูกไหมฮะไม่ได้มีการตักเตือนอันนี้คือใบแดงนะครับผมผมเตือนไว้ก่อนว่าอันนี้นะครับเป็นการขออนุญาตนายกเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็ถึงเริ่มทำการ
ใช่ครับ
record คลิปกัน
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เราก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราก็จะไม่เฉลยตำรวจให้ตำรวจไม่งงต่อไปนะครับแล้วก็นายกถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยเขาจะได้อะไรบ้างจากการสร้างตัวละครครั้งแรกครับผม
อ่า จะได้กาชาในส่วนของรถครับมันจะมีกาชาที่มันกาชาสิบพิเศษแล้วก็กาชารถเข้าเมือง
อืม อืม
กาชาผู้เล่นใหม่ครับ
อ๋อก็คือเอาง่ายคือคุณเข้ามาในเมืองเนี่ยคุณไม่เดินตีนเปล่าไปทำงานแน่นอนถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าคือคุณมีรถใช้แน่นอนถูกไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่าแล้วค่าเงินของที่นี่มันทำงานยากไหมหรือว่าลดราคาแพงไหมอะไรเงี้ย
ไม่ยากครับไม่ยากครับไม่ยากครับ
อ่า
ทำงานง่ายครับแต่ลดราคาก็เหมาะสมกับทำงานการทำงานครับ
อ่ะ สมมุติว่าอาชีพเหมืองเนี่ยเป็นอาชีพเบสิกเลยถูกไหมฮะนายกแล้วทำเหมืองหนึ่งรอบเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เป็นไปได้ไหมที่จะซื้อรถ หรือว่าแต่งรถคลาสสิกได้คันหนึ่ง
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ประมาณ
ยังไม่ได้ใช่ไหมก็คือ
ไอ้รอบละประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
อ่าแล้วรถรถคันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับคันคันที่ถูกที่สุดเลยที่อยู่ในร้านค้า
โอ้ก็เป็นรถพวกรถที่เขาแจกกันนะครับเป็นรถกระป๋อง พวกไม่ไม่ไม่เกินห้าพันหกพันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือถือว่าถ้าเกิดคุณกะเข้ามาแล้วรวยเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยคุณก็ต้องเล่นสักพักหนึ่งก็คือง่ายๆคือถ้าคุณขยันฟาร์มถ้าคุณมี community ในเกมแล้วคุณมี contact มีการติดต่อต่างๆคนในเกมก็คือทำงานง่ายขึ้น ถูกไหมครับผมอ่าก็คือคุณผู้ชมบอกเลยว่าคนที่เมืองนี้นะครับเป็นมิตรทุกคนนะครับขนาดตำรวจแม่งยังฮาตอนที่ผมขับรถวนไปหาแม่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมมาเล่นนะครับและถ้าเกิดสมมติว่าเจอเกรียนนะครับหรือว่าพวก toxic นะครับคุณผู้ชมแจ้งไปที่แอดมินหรือว่านายกหรือว่าฝ่าย support ที่อยู่ใน Discord ได้เลยนะครับว่า ชื่อนี้คนนี้หรือแม้คุณก็ cap ไว้เลยคุณ cap หน้าจอไว้เลยว่าไอคนเนี้ย
อ่าวิดีโอได้ครับ
อ่าไอคนเนี้ยมันเกรียน มันเกรียนมันพูดแบบนี้ถ้าคุณอัดวิดีโอได้จะดีมากเพราะว่าเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยมันพูดจริงๆมันเกรียนจริงๆ นึกออกไหมครับผม และนายกก็คือจะให้ใบแดงหรือว่าใบเหลืองเตือนเลยใช่ไหมครับผมถ้าผิดร้ายแรงคือใบแดงถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าคือเป็นการตัก
ก็แต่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 ตักเตือนก่อนใช่ตักเตือนก่อน
อ่าตักเตือนตักเตือนแต่ถ้าเกิดคุณเล่นพิเรนแบบผมอย่างเงี้ยใช้บั๊กหรือว่าคุณใช้โปรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่โดนใบแดงนะครับคุณจะโดนประจานหน้า Discord แล้วก็หน้า FiveM Community ด้วยนะผมเตือนไว้ก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับผม ก็
ก็ไม่สนับสนุนให้ใช้บั๊กอะเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่แต่อันนี้คือเรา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 ผมขออนุญาตคุณแล้วอ่าเราคุยกันแล้วว่าเออผมจะเข้ามาแกล้งคนนะอะไรเงี้ยผมอ่าเดี๋ยวใครสนใจอยากเล่นนะครับก็ลิงก์
เราคุยกันแล้วใช่คุยกันแล้ว
Discord ของประเทศ
Discord ใต้คลิปเลยครับ
อยู่ใต้คลิปนี้นะครับคุณกดจอยเข้ามาได้เลยนะครับผมก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผม
แค่กรอก whitelist ได้เลยครับ
อ่าก็คือไม่ต้องสอบว่าถือว่าหรือว่าอาจอาจจะต้องสอบหน่อยพื้นฐาน
ใช่ครับใช่ครับ อ่าเดี๋ยวจะเปิดสอบครับตอนนี้ยังไม่สอบครับ
อ่าตอนนี้ก็คือยังให้เข้ามาเล่นฟรีอยู่
ยังยังให้ให้เข้ามาก่อนครับ
เอาง่ายๆคือตอนนี้เล่นฟรีคุณเข้ามาได้เลยคือ
ใช่ใช่แต่ไม่ปลด whitelist นะคือไปเลยสอบคือกดกรอกกันได้เลย
อืม อ่าโอเคงั้นก็ประมาณนี้คุณผู้ชมง่ายๆไม่ยากคือคุณเข้ามาเลย แล้วสมมุติถ้าถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดเล่นเล่นได้ไหม
อะอะไรนะครับ
แต่แต่ว่ารู้เรื่องรู้เรื่องว่าอันเนี้ยถ้าเอารถชนบัมอย่างเงี้ยมันผิดกฎอะไรเงี้ยเล่นสามารถเข้ามาเล่นได้ไหมถ้าอายุยังไม่ไม่ถึงสิบแปดอ่ะ
อายุเท่าไหร่นะ อ๋อได้ครับได้ทุกคนครับ
ได้หมดใช่ไหม
ถ้ารู้กฎใช่ครับ
อ่าคือก็คือขอให้รู้กฎคุยรู้เรื่องก็พอ ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค
แค่ขอให้รู้เรื่องกฎอะไรเงี้ย
อ่าโอเคครับผมประมาณนั้นคุณผู้ชมไปเดี๋ยวคลิปมันยาวกว่านี้ผมไม่อยากอ่าให้ลากคลิปมันยาวกว่านี้เดี๋ยวใครสนใจนะครับเหมือนเดิมทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วคุณก็มาเล่นกับผมนะครับตอนนี้นะครับผมจะประจำการแกล้งคนนะครับเน้นว่าประจำการแกล้งคนอยู่ที่เมืองนี้นะครับคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่โดนผมแกล้งก็ได้นะคุณผู้ชมโอเคแล้วเจอกันครับไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
รักทุกคนมากๆเลย <laughs> แต่ยกอย่าไปเฉลยมันนะ
โอเคโอเคโอเค
ปล่อยมันไปงั้นปล่อยให้มันงงกันไปงั้นนะ
งงนะ <laughs> ล็อกผมยับเลย
ไอ้เหี้ยผมน้ำตาไหลแล้วผมแบบไม่โคตรฮาเลยเว้ยแบบไม่อย่างจี้แล้วแบบไอ้เหี้ย
พี่ มันมันมันหมดในดีซีอ่ะไอ้ที่ขายแบบแฮร์รี่พอตเตอร์